น้องเกดทำอะไร อุ้ย
นี่เดี๋ยวของจริงทำอย่างนี้เดี๋ยวดูนะ
อืม
ของจริง
อุ้ย ขี้แตกเลย
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กับช่องกลันเกินกินครับวันนี้ผมจะมารีวิว ลูกโป่งน้ำครับ
ลูกโป่งน้ำโอเค แล้วมันทำยังไงวะ พี่เกิ้ลสาธิตดูสิลูก
อันแรกเขาก็เอาสายยางเข้าไปตรงรูตรงนี้ครับ
รูตรงนี้
อันที่สองก็ทำให้อย่างเงี้ยทำให้ลูกโป่งขึ้นแล้วมันก็ใส่กระมังลนกระมังไปอันที่สามก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
โอเค อ่ะ
Oh, you're so funny.
น้องเกณฑ์ไปเปิดน้ำ
ก็ได้
พี่เกิ้ลไหนลองทำ เด็กๆสามารถทำได้เองนะคะ
นี่ไปตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไม่มีรูแล้วก็กดลงไป
อ่าฮะ หนูต้องเอา
ได้น้ำมาแล้ว
เออ
มันไม่ขึ้นเลยอ่ะ
เอาเดี๋ยวดีใจเย็นดิ ใจเย็นนะ
ขึ้น
มายังขึ้นไหม
มันกำลังเริ่มขึ้นไปไม่ช้าแล้วครับ
เออ เอามือปิดรอยที่รั่วไว้สิ
น้ำแล้ว
ได้ไหม น้ำเริ่มเข้ายัง
โอ้น้ำเข้าแล้วของหนูนี่
อุ้ยเริ่มเข้าแล้ว
ฮะ
เริ่มเข้าแล้ว
แล้วเดี๋ยวยังไงนะ พอน้ำเต็มแล้วมันก็จะปุ๊ดลงกระมังเองเหรอลูก
ใช่มันลงกันมาเองทีละลูกทีละลูก
อ๋อมันจะลงกระมัง โอเค โอเค
อุ้ยหนักอยู่นะครับ
หนักอยู่เหรอครับ
นี่ของมันเป็นกระมัง
เออ
โอ้ได้น้ำมาแล้วไปดูเกมครับ
ของ น้องเกตของน้องเกตเตอร์รอแป๊บหนึ่งนะลูกเดี๋ยวรอของพี่เกิ้ลเสร็จก่อน
ได้
นี่นะคะ เริ่มลูกใหญ่แล้วนะคะ
ใหญ่มาก
เออ
ยากหนักมาก
หนักเหรอคะลูก
หนัก
ให้แม่ช่วยถือไหม
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องนะ
ผมไหวอยู่
โอเคโอเค
ว้าวเทน้ำทิ้งเทน้ำทิ้งเฮ้ยมันเทออกไม่ได้ว่ะ
อ้าว
ยิงมันเทออกไม่ได้
ไม่เป็นไร
ใส่
ไม่เป็นไรลูก
ใส่เลย ใส่ใส่เลย
อ้าวแล้วทำไมของพี่เกดมีไอ้จุกๆตรงนี้ด้วยอ่ะ
ก็มันก็
หนูเอามาจากไหนจุกๆตรงเนี้ย
มันอยู่ถึงอยู่แล้วมันยัง
อ้าวเหรอแสดงว่า
หล่นแล้วลูกนึง
อ๋อหล่นแล้วเหรอไหนไหนไหน ลูกแค่นี้เองเหรอ
เนี่ย อันนี้ด้วย
ลูกแค่นี้เองเหรอเนี่ย โอ้เดี๋ยวนี้ทันสมัยนะคะสมัยแม่เล่นนี่ต้องกรอกแล้วก็รัดถุงยาง
ว้าว
แล้วก็เอายางมารัดเอง อันนี้นี่แบบดีมากเลยนะคะ พอเขาได้ขนาดปุ๊บเขาก็จะหลุดออกมาเลยอย่างนี้
จุ่มเบาๆจะเฟี้ยงเลย
เออ
อย่านะคิดจะ เอ้ยอย่าเจ็บอย่าเอ้ย
เกือบไปแล้ว
บ้าเลย ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
อย่าเฟี้ยงลูกเกดนู่น
ไหนไหนขอดูอันนั้นหน่อยสิลูก อันเนี้ย แกะมาให้หน่อยสิ ไอ้จุกอันเนี้ยแกะมาให้แม่หน่อยได้ไหม เอาจุกอันเนี้ยแกะออกมาก่อนลูก
มันเห็นรอยเนื้อหนูนิดนึงอ่ะมืออ่ะ
อ่ะเดี๋ยว มันน่าจะต้องใส่ไอ้จุกสีขาวเนี่ยเข้าไปก่อนแม่ว่าเนี่ย ใส่เข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็เอาน้ำเนี่ยใส่เข้าไปอย่างนี้ นี่จริงๆแล้วมันต้องเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ต้องมีจุกสีขาวๆเชื่อมก่อนนะคะ
เอา มานี่ของหนูดิ
อะไรล่ะ
เอาพี่อันนั้นของหนูดิเฮ้ยแกนั่นนี่ของพี่ลงนะ
นี่
เอากลับมา เออ อันนี้ของใครเนี่ย
อันนี้ของพี่เกตพี่เกตถือไว้ก่อน
แม่เขย่าได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเล่นด้วยกันเดี๋ยวมันก็หลุดไปเองลูก น้ำที่มันก็จะค่อยๆเข้าไปนะ
แหว่ง โอ้แม่นี่เฮ้ยเจน่าทำแตกลูกนึง เหมือนว่า มันตัดทุ่งหญ้าไม่ได้นะ
เดี๋ยวนะคะ นี่เริ่มใหญ่นี่ของแม่ลูกใหญ่นี่แม่เลี้ยงไว้ก่อนให้ลูกใหญ่ก่อนแล้วก็มันก็จะหลุดออกไปเอง อุ้ยหลุดไปแล้วหนึ่งลูก
แม่เขย่าแม่เขย่าเลยมันใหญ่แล้ว
ไม่ใหญ่เอาใหญ่ๆเลย เอาใหญ่ๆเลย
เขย่าเขย่าเขย่า
เดี๋ยวสิใจเย็นสิลูก
1 โมงแล้วนะ1 ชั่วโมงแล้วนะคลิปอะ
แล้วทำไมลูกเนี่ยเห็นไหมหนูเขย่าเนี่ยลูกมันก็เลยยังเล็กอยู่เนี่ย
ยังเล็กอยู่
โอ้ยเอาของพี่เกิ้ลนะลูกใหญ่ๆเลยอะ
เขย่าได้
ไม่ออก อุ้ยหลุดหมดแล้วนะคะ
นั่นไงบอกแล้วไม้ค่ะเฮ้ยแก่
โป่งสีสวยนะคะนี
เอาของตัวเองดิ
มาแย่งของพี่ไปเลย
เฮ้ยอ้วเฮ้ยมาดูดิปืน
เอาของใครอะเอาของใคร
ของเกนเนอร์ วัว
เอามาเลย
นะนี่มาเลยนะพี่
อุ้ย
เอาเข้ามาเลย เอาเข้ามาเอาเข้ามาเฮ้ย
มัน
ลูกไหนอะลูกไหนรั่วลูกนี้ใช่ไหม นี่จะบีบให้มันออกมาเยอะมาก
โอ้ยแตก แตกแตกแตกเฮ้ย
ก็เป็นของเล่นอย่างหนึ่งที่สร้างความสนุกสนานให้กับ
พี่ต้นมีเหรอพี่ต้นมีเหรอ นี่นมหนูนี่นม
3G นะคะแล้วก็เชื่อว่าเด็กๆบ้านอื่นก็ถ้าได้เล่นก็น่าจะสนุกเหมือนกันนะคะ
แม่ดูนมหนูนี่ แม่ดูนมหนู แม่ดูนี่นมนมนม
ลืม
นม เฮ้ยแม่คะแม่คะ
อะไร ครับ
พี่อยากให้แตกหน้าพี่เลยอ่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไม่แตกด้วยบีบแล้วไม่เก็บ
นี่ให้ดูความสวยงามนะคะ จริงๆเราไม่ต้องถือเลยเราแค่ใส่จุกยางแล้วก็เอาทิ้งไว้ในกระมังแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพอเขาใหญ่พอได้เต็มที่ก็จะหลุดจากจุกสีฟ้าๆเองนะคะ
ไม่ใช่เขาไม่หลุดเองนะเดี๋ยวต้องเราเอาขึ้นถ้ามันใหญ่ขึ้นอ่ะหลุดแล้วครับแล้วต้องยกขึ้นมันก็จะหลุดอย่างรวดเร็ว
อ๋อ อ๋อครับครับ
เฮ้ยมันเฮ้ยอย่างนี้มัน เอ้ยไม่แตกด้วยระเบิดพี่ ถ้ามีใครมาแย่งกับพี่นะ เอ้า
สนุกไหมครับ
เฮ้ยฮัลโหล
น้องเกด
ส่งกันด้วย เอาอันเดียวกันนะ วะลูกไก่แตกมาแล้วเกน่า
อุ้ย
เกน น่ามาเกน่ามากับกำลังตัวเอง เกนน่ามากำลังตัวเองดิ อยู่พี่ให้ เกน่างงเกน่างงกำลังดิเกน่าส้ม
อันนี้เป็นการแบ่งปันกันนะคะ ระหว่างพี่และน้องนะคะพี่เกตเตอร์น่ารักมากเลยอ่ะลูก รู้จักแบ่งปันเนอะ
อ่ะพี่ให้อันหนึ่ง
อืม
อันหนึ่ง อันหนึ่ง เฮ้ยเอาลูกใหญ่มาให้ของพี่ พี่อยากได้ลูกใหญ่อ่ะ เอาลูกใหญ่ เอาไป เอาลูกเล็กไปนี่ลูกเล็กสุด ไอ้ลูกเล็ก แล้วก็ แม่วันนี้ขอ
น้องเกดทำอะไร อุ้ย
นี่เราของจริงทำอย่างนี้เดี๋ยวดูนะ
อืม
ของจริง
อุ้ย
อุ้ยกีแตก
ฉี่แตกเลย อุ้ย
ลูกโป่งน้ำแตก อย่าเอานี่ของพี่นี่ของพี่ เอาไป เอา เย่เอ้ยระเบิดน้ำ เฮ้ยไส้กรอก สวัสดีวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับเจอกันพรุ่งนี้นะครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบา ย
ได้ยังหลุด
น้องเกนน้องเกนบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะ บ๊ายบาย